มาแล้วครับทุกคนก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในรอบชิงชนะเลิศเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะครับ จะเป็นคุณอุบะเจอกับคุณวีราชนะฮะ ได้ยินข่าวว่าคุณวีราชจะเลิกเล่นนะครับ ลงขาย ID ไปนะ ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ID นี้โคตรโหดเลยนะครับ และแมตช์นี้ก็น่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับ ที่คุณวีราชจะเล่นนะ ก็เดี๋ยวไปดูตัวละครฝั่งคุณอุบะกันนะฮะ จะมีเป็นนกฟินิกแมนนะครับ ด้วงเกริวอะตอมิก คิง แล้วก็กาโร่นะฮะ โอ้โห กรอบลุงสวยงามมากนะครับ 120 เรียบร้อยนะฮะ เลเวลคุณอุบะนะครับ ไปดูฝั่งคุณวีราชบ้างนะฮะ ก็มีด้วง มีนกฟินิกแมน มีเกริว มีคิง มีอะตอมิก มีกาโร่นะฮะ โอ้โห ขนาดจะเลิกเล่นนะครับ ยังมีฟินิกแมนนะครับ เหลือจะเชื่อเลยนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูเกมกันเลยนะครับ เข้าสู่สนามมาจะเป็นคุณอุบะนะครับที่เร็วกว่านะ ตอนนี้อยู่ฝั่งสีฟ้านะครับ คุณอุบะ คุณวีราชอยู่ฝั่งสีแดง King Engine ฮะ ตัดลูกไฟไปครับ 3 ลูกนะ ถ้าใครมีเกริวแล้วก็มีคิงเนี่ยไม่ต้องห่วงการตัดลูกไฟเลยนะครับ ถ้าเกริว part 2นะ เพราะว่ามันสามารถเพิ่มลูกไฟได้นะครับ เวลาโดนไล่โจมตี ดูฮะ โดนไล่โจมตีกันทีละ2ล้าน3ล้าน โคตรแรงนะครับ นี่ขนาดโดนนะเนี่ย King Engine จากคุณวิราชสวนขึ้นมาครับบล็อกลูกไฟ ดูดีไล่โจมตีไป3ล้าน6อ่ะ3ล้าน5โอ้โห โดนแต่ละคน อันนี้ก็ไล่โจมตีไป3ล้าน6โคตรสุดนะฮะเอวินไล่เตะไปแล้วฮะอะตอมิกจากคุณอุบาครับ ย่อยยับในหมัดเดียวฮะ ฟันเข้าไปจังหวะนี้ครับ34ล้านฮะ แล้วก็ไล่ฟันไปอีกหนึ่งที ปาบเข้าให้จังหวะนี้11ล้านนะครับ ไม่ย่อท้อ4ตัวเลยนะ กาโลเข้าไปไล่เกานะครับ เกวินไล่เตะสวนขึ้นมา แต่ว่ายังไม่ออกจากหมดไม่ย่อท้อพิเศษนะ น่าจะไม่ติดคลีนะฮะ ต่อด้วยสไตร์ข้างจากปู่แฟงฮะ ทุบเข้ามา9ล้าน8แสนนะครับ ตามด้วยปู่บอมฮะ ควงสว่านเข้ามาอีกหนึ่งทีครับ9ล้านนะ โอ้โห เข้าสู่ไม่ย่อพิเศษไป5ตัวเลยนะครับ เหลือแค่คิงนะตอนนี้ฝั่งคุณวิลาศนะครับ ฝั่งคุณอุบะยังไม่มีใครเข้าสู่โหมดไม่ย่อพิเศษนะ โอเค ถึง turn คุณวิลาศได้สวนคืนแล้วครับ ย่อยยับในหมัดเดียวครับ ฟันสวนคืนมา17ล้านนะครับ แล้วก็ไล่ฟันอีกหนึ่งทีฮะ ย่อยยับในหมัดเดียวปาบเข้าให้จังหวะนี้20ล้านนะครับ กาโลปู่แฟงเข้าสู่ไม่ย่อพิเศษทำไมกาโลไล่เกาไม่ออกจากโหมดไม่ย่อพิเศษอะติดคลีครั้งแรกปะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ กาโลฮะ ulti เข้ามา29ล้านครับจากคุณวีราชนะ ต่อโดยเตะวายุสลาตันครับ ตัน3สยองขวัญครับ จังหวะนี้ฮะ2ล้าน7แสนคิงฟินิกแมนแล้วก็เกลิวนะครับ ฝั่งคุณอุบะที่ติด stun ไป คลื่น super telekinetic ครับ อาวุธ3ดาวโคตรสวยเลยนะฮะ เกลิวกันชุบ นกไฟฝั่งคุณวีราชไม่มี ulti นะครับเข้ามาจิกหน้า นกไฟคุณอุบะไม่ได้ออก skill นะครับ ติด stun กาโลเข้ามาข่วนหน้า แล้วก็เข้าสู่ turn ที่2นะครับ คิงไม่ได้ ulti นะ ติด stun เหมือนกัน โดนเข้ามาไล่โจมตี5ล้าน โอ้โห โคตรแรงเลยนะครับ ไล่กันไปไล่กันมาฮะ เกวินไล่เตะ แล้วก็ถึง turn คิงฝั่งคุณวีราชครับ คิงเอนจินฮะ ulti เข้ามาที่15ล้านครับ กาโลเข้ามาข่วน19ล้าน โอ้โหแต่ละคน damage เวอร์ๆทั้งนั้นนะดูดิโดนไล่โจมตี4ล้าน5ล้านนะครับสมกับชื่อเทพเจ้าจริงๆนะครับ2คนนี้ มาฮะ อะตอมิกคุณอุบะนะครับย่อยยับในบัตรเดียวฟันเข้าไปจังหวะนี้29ล้านนะครับแล้วก็ไล่ฟันไปอีกหนึ่งทีฮะฟันเข้าไปที่เกวินกับอะตอมิกนะครับ7ล้าน3แสนกาโลเข้าไปข่วน6ล้าน ไม่ออกจากหมดไม่ยอมพิเศษอีกละ อะไรครับเนี่ยระเบิดเข้าไปกาโลไล่ข่วนไม่ตายนะครับอะตอมิกมีหลอดเลือดสีม่วงโอ้โห ไม่งั้นตายไปแล้วนะครับหลอดเลือดสีม่วงจากกาโลนะปูแฟงทุบเข้าไปที่9ล้าน4แสนฮะตามโดยปูบอมควงสว่านอีก14ล้านนะครับเท่าที่ดูตอนนี้คุณวีราชเข้าสู่โหมดไม่ยอมพิเศษไปเยอะกว่าฝั่งคุณอุบะนะฮะ ไปครับย่อยยับในหมัดเดียวจากอะตอมิกฟันเข้าไป11ล้านครับแล้วก็ไล่ฟันอีกหนึ่งทีฮะกาโลกับปูแฟงว่ายังไงครับ9ล้าน4แสนกาโลเข้าไปข่วนคิงครับ14ล้านออกจากโหมดไม่ยอมพิเศษนะครับทำไมมันออกมาน่าจะติดคลิครั้งแรกมั้งถ้าครั้ง2ครั้ง3ติดคลิน่าจะไม่มีผลนะครับผมว่ากาโลจู่โจมเข้าไปข่วนหน้าฟินิคแมนครับ19ล้านฮะเข้าสู่ไม่ยอมพิเศษไปต่อด้วยเตะวายุสลาตันจากเกวินครับ stun 3สยองขวัญอีกแล้วนะครับคิงฟินิคแมนแล้วก็เกลิวไม่ได้ออก skill นะฝั่งคุณอุบะ คลื่น super telekinetic ครับ ulti เข้าไป11ล้านนะฮะเกลิวขึ้นมาเกิดนะครับจาก passive ของฟินิคแมนนะ ฟินิกดิ่งเวหานะครับ ulti เข้ามาโอ้โหเอาออกจากสนามไม่ได้นะครับถ้าฟินิกกับฟินิกเนี่ยเอาออกไม่ได้ทั้งคู่เลยนะกาโลเข้าไปข่วนหลอดเลือดสีม่วงเกลิวฝั่งคุณวีราชนี่โอ้โหเต็มหลอดเลยนะครับ ดูโดนเข้าไปเล่นโจมตี5ล้านเราก็ไล่โจมตีขึ้นมา1ล้านไล่โจมตี2ล้านหลอดเลือดม่วงจากกาโลนี่ก็โกงเหมือนกันนะครับเนี่ยไปฮะคิงเอนจินครับ ulti เข้าไป21ล้านเก็บปูแฟงไปได้กาโลเข้าไปข่วนอีกคิง เรียบร้อยเลยฮะฝั่งคุณอุบะ โดนเข้ามาไล่โจมตีฝั่งคุณวีราก็โดนยิงขึ้นไป คิงคุณอุบะกลับมาเกิดนะครับจาก passive ของฟินิคแมน ulti จากอะตอมิกครับย่อยยับในหมัดเดียวฟันเข้าไปกาโลฟินิคแมนเก็บกาโลฝั่งคุณวีราไปได้แล้วก็ไล่ฟันอีกหนึ่งทีฮะ ulti เข้าไป68ล้านครับโคตรแรงนะฮะกาโลเข้าไปข่วนเรียบร้อยครับเกลวินฝั่งคุณวีราช strike ข้างจากปูแฟงคุณอุบาครับทุบเข้าไป12ล้านนะฮะเลือดสีม่วงฝั่งคุณวีราชนี่อะตอมิกไม่ลดเลยนะครับดูฮะ โคตรถึกเลยนะครับกาโลเข้ามาข่วน กลับมาเกิดกันรัวๆเลยนะฮะสองฝั่งย่อยยับในหมัดเดียวฟันไปครับ ป๊าบ70ล้าน โอ้โห แล้วก็ไล่ฟันอีกหนึ่งทีจังหวะนี้53ล้านเรียบร้อยครับ2ฟันหายไป4ตัวเลยนะครับกาโลจู่โจมข่วนหน้ามาอีกหนึ่งที6ล้าน6แสนนะครับฟีนิกแมนลงไปนอนกาโลกลับมาเกิดนะฮะฝั่งคุณอุบะแล้วก็เกลิวฝั่งคุณวิระกลับมาเกิดเตะไปยุสลาตันจากเกวินครับ ulti เข้ามา7ล้าน8แสนฮะเกวินไล่เตะเก็บกาโลไปได้นะแล้วก็คลื่น super telekinetic ครับ ulti เข้ามาอีกหนึ่งที2ล้าน1แสนกาโลเข้ามาข่วน เหลือแค่อะตอมิกนะฮะฝั่งคุณอุบะจังหวะนี้ แล้วก็ฟินิกดิ่งเวหาครับพาอะตอมิกออกจากสนามหรือเปล่ากาโลเข้ามาควร พาออกจากสนามหรือเปล่าฮะ ไม่พาอ๋อถ้าเหลือตัวเดียวน่าจะไม่พาออกจากสนามนะโอเคครับแล้วก็เข้าสู่ turn ที่4นะฮะ King Engine จากคุณวีราชครับกาโลเข้าไปควรเรียบร้อยฮะ โอ้โหฝั่งคุณวีราชนะครับไม่ตายสักตัวเลยนะฮะจาก passive ฟินิคแมน และในแมตช์นี้ก็ทำให้คุณวีราชชนะไปได้นะครับเป็นแมตช์ปิดท้ายที่โคตรมันเลยนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรอบชิงในเขตศึกไร้ที่สุดเป็นคุณวีราชที่ได้แชมป์ไป โอเคครับทุกคนก็สำหรับในคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ